วันนี้ครับผมมาเจาะรายละเอียดให้สำหรับ All New Triton ในรุ่น Athlete ขับเคลื่อน 2 ล้อ MY24 รถค้างสต็อกจากโรงงานนะครับ ราคา 1,125,000 บาท ดอกเบี้ยพิเศษ รวมไปถึงออปชั่นพิเศษสำหรับใครที่ลังเลระหว่าง MY25 ที่เป็นรุ่น Ultra 159,000 บาท และคันนี้ Athlete 204 แรงม้า มีออปชั่นมีจุดเด่นอะไร วันนี้มาเจาะรายละเอียดให้ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับ ผมนนท์มาแชร์วันนี้ครับ ผมพามาดูอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ผมนั่งคิดอยู่ว่าหลายคนน่าจะตั้งคำถาม แล้วก็เปรียบเทียบลักษณะเดียวกับผมแหละว่าถ้าซื้อรถ 1 คันที่ใน range ราคาประมาณล้านต้นๆ รุ่นเนี้ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สามารถเปรียบเทียบได้กับโมเดลปัจจุบัน โมเดลปัจจุบันเนี่ยมีการเปิดตัวมาแล้วก็มีการใส่อัพออปชั่นปรับปรุงอุปกรณ์ที่ใส่เข้ามาให้เนี่ยในรุ่น Ultra ในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อราคา 1,59,000 บาท มีแคมเปญพิเศษบางรายการที่แบบเฮ้ยก็ชั่งน้ำหนักแล้วก็ใกล้เคียงกันกับตัว Athlete นี่หว่า และตัว Athlete ขับเคลื่อน 2 ล้อในรุ่นท็อปนะครับขับเคลื่อน 2 ล้อจะไม่ผลิตแล้วมีจำนวนจำกัดมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ วันนี้ก็เลยพามาเปรียบเทียบให้สำหรับใครที่หาอยู่อันเนี้ยน่าจะเป็นเครื่องตัดสินใจได้ และน่าจะเปรียบเทียบได้ บางท่านนะครับไม่ได้ worry ว่าเฮ้ยรถจะปีใหม่ปีเก่านะครับต่างกันแค่ปีหนึ่งแต่ได้ออปชั่นแบบครบๆและได้ตัวรถเนี่ยที่สามารถใช้งานได้จริงๆ ตอบโจทย์กับการใช้งานได้จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกได้ คันนี้นะครับ All New Triton ในรุ่น Athlete ขับเคลื่อน 2 ล้อ MY24 นะที่ Mitsubishi Motor ได้ประกาศยกเลิกการผลิตที่จะไม่ขายไปแล้วนะครับ ถ้าจะเป็น Athlete ต้องไปขับ 4 เท่านั้นใน MY25 24 เนี่ยยังเหลือบางรุ่นบางสีใครที่หาอยู่มาได้เลยนะครับ มาตามได้เลย สิ่งที่ Athlete ขับเคลื่อน 2 ล้อใน MY24 ได้คือตัวเครื่องยนต์เทอร์โบคู่นะครับ 2,400 ซีซี 204 แรงม้า และอีกอันนึงที่ได้มาแล้วคุ้มมาก ๆ คือ Accessory เสริมที่เป็น Athlete Style นะ พวก roll bar แท้ ราวหลังคาแท้ ชุดแต่ง front skirt ด้านหน้า ซุ้มล้อแท้แบบนี้นะครับ แบบคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสวยมาก และยิ่งเป็นสีดำโทนเข้ม ๆ แบบนี้สวยมากสำหรับ All New Triton อย่างที่บอกนะครับ Athlete เนี่ยเขามีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้ว รวมไปถึงตัวรถเนี่ยที่มีสไตล์ตกแต่งที่มี trim เล็ก ๆ น้อยๆทำให้รถเนี่ยมีเส้นสายตัดค่อนข้างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นสี Titanium Smoke นะครับที่รถมีให้ภายในที่เป็นเบาะสีส้ม และยังได้พวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยแบบ EPS นะ EPS คือ Electronic Rack Pinion การทำงานของตัวพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ EPS เนี่ยเขาจะมีความเบาในย่านความเร็วต่ำและพอวิ่งได้ความเร็วสูงสักพักหนึ่งเนี่ยการหนักของพวงมาลัยทำให้เราเนี่ยรู้สึกมั่นใจในการขับขี่ในย่านความเร็วสูงๆซึ่งมันจะตอบโจทย์ในเรื่องลูกค้าบางท่านนะครับไม่อยากใช้แรงในการหมุนรวมไปถึงปวดข้อมือในการหมุน EPS ก็ช่วยแบ่งเบาภาระของท่านได้ อันนี้ก็มีประโยชน์ และตัวที่มีมาให้จากโรงงานเลยคือตัว Adaptive Cruise Control ระบบล็อกความเร็วแปรผันตามรถคันข้างหน้าทำงานจนถึงความเร็ว 30 ถ้าเป็นตัว MY25 เนี่ยเขาจะมี การทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่ง แล้วก็ stop and go ด้วย เวลาทำงานก็คือคุณก็กด resume ในกรณีที่ล็อกมาแล้วความเร็วถึงศูนย์แล้ว คุณก็กด resume หนึ่งทีก็จะวิ่งไปที่ความเร็วล่าสุดก่อนที่จะรถจอดหยุดนิ่ง อันนั้นเป็น MY25 พอ 24 ปุ๊บเนี่ยความเร็วต่ำกว่า 30 เนี่ยระบบจะตัดไปเองนะครับที่เป็น Adaptive Cruise Control จะมีข้อดีข้อเสียข้อดีคือในย่านความเร็วต่ำๆคุณก็ไม่ได้ขับรถที่เมื่อยมาก ส่วนใหญ่ที่ใช้ในตัว Adaptive Cruise Control ก็อยากจะใช้ในรูปแบบย่านความเร็วสูงๆออกต่างจังหวัด แล้วได้ทำความเร็วระดับหนึ่งเลย ตัวระบบ Adaptive Cruise Control ก็มีผลและก็มีประโยชน์ในการทำงานด้วยเช่นเดียวกันครับ ตัวเบาะนะครับ interior ภายในบางท่านอาจจะไม่ชอบ เพราะตัว interior ภายในของตัว Athlete เนี่ยเขาจะมีการตัดเส้นสายของสีส้มเข้ามา แต่ส่วนตัวผมชอบนะ ผมมองว่าถ้าคุณจะซื้อรถที่มันเป็นแบบที่มันมีความสปอร์ตความเท่เนี่ยคุณต้องมีความแตกต่างอย่าง Athlete เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ เพราะหลายคนหลายท่านเนี่ยก็ลองชั่งน้ำหนักแล้วเอ้ยไม่ได้มองว่าขับ 4 มีประโยชน์ ขับ 2 ที่เป็น MY24 อันนี้อาจจะมีประโยชน์ได้นะครับ และตัวรถนะครับที่มีมาให้ไม่ว่าจะเป็นตัวล้อแม็กสีดำตัวตกแต่งที่เป็น sport bar ด้านหลังเนี่ยเขามีมาให้จากโรงงานนะมันได้มาจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็มุมมองผมนะผมมองว่ารถเนี่ยมีความสปอร์ตและสวย มีความเท่ในตัว มีความดุในตัวสีดำยังเหลือไม่เยอะนะครับเหลือน้อยมากจากที่เช็คมาเหลือน้อยมากนะครับและมีแคมเปญดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ยอยู่ประมาณ1กว่าๆเอง ใครที่หาอยู่หรือใครจะซื้อสดนะครับก็มาได้เลยมาตามได้เลยนะครับรถตอนนี้ยังมีบางรุ่นบางสีมาเช็คสต็อกกันได้ ใครที่เล็งหาอยู่เปรียบเทียบอยู่มาได้เลยนะครับและคันนี้มีอุปกรณ์ตกแต่งบางรายการนะครับที่ใส่เพิ่มเข้าไปไม่ว่าจะเป็นตัว scuff plate ภายในนะครับที่เป็นของแท้มิตซูบิชิมอเตอร์นี่พวกนี้พวก scuff plate ภายในพวกนี้นะครับเป็นการทำงานของตัวฐานเม็ดกระดุมนะครับแล้วก็เปิดติดตลอดเวลาใช้งานก็กินไฟน้อย ผมพามาดูอีกอันหนึ่งที่เป็นออปชันพิเศษนะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์แท้มิตซูบิชิมอเตอร์ซึ่งสามารถใส่ได้ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นตัว4ประตูเตี้ยตอนเดียวรวมไปถึง cab รุ่นอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมต้องเก็บรายละเอียด detail หลายอย่างอยู่นะครับคันนี้ยังไม่ได้เก็บ detail หลายๆอย่างนะเดี๋ยวต้องเก็บขยะด้วยชุดหน่วงฝาท้ายกระบะอันนี้เราติดตั้งเข้าไปนะครับลูกค้าซื้อเพิ่มเติมเข้าไปนะครับการใช้งานก็ตอบโจทย์กับการใช้งานเพราะลูกค้าเปิดกระบะท้ายบ่อย ลูกค้าก็อยากจะให้มันผ่อนแรงเขาไม่ต้องไปรับน้ำหนักที่มือเยอะมากจนเกินไป อันนี้ก็มีประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผ่อนลงนะแต่ไม่ผ่อนขึ้นเวลาเอาขึ้นก็ประมาณนี้เลยนะครับ มันก็จะเบาระดับหนึ่งแหละแต่มันไม่ได้เบาขนาดที่ว่าเอาลงเพราะเอาลงเนี่ยมันก็จะหน่วงดึงให้ระดับหนึ่งเพราะว่าเราไม่ต้องไปแบกตัวภาระที่น้ำหนักกระบะท้ายเยอะนะครับและด้านหลังเนี่ยก็สามารถใช้กุญแจที่ให้ไปนะครับที่เป็นกุญแจดอกเนี่ยล็อกด้านหลังไม่ให้กระบะท้ายเนี่ยเขาเปิดได้บางทีอยากจะไปจอดในที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยไม่อยากโดนลักขโมยไฟก็สามารถล็อกจากตัวกุญแจที่เราเตรียมไว้ให้แล้วก็เป็นกุญแจเดิมของตัวรถด้วยนะครับสรุปให้อย่างนี้ครับสำหรับใครนะครับที่มองหาในรุ่น Ultra ในเรื่องขับเคลื่อน 2 ล้อ MY25 อยู่ตอนนี้รถเนี่ยอาจจะยังไม่เปิดสั่งแล้วก็มีบางรุ่นบางสีที่สามารถสั่งได้บางคนเนี่ยอยากจะได้รถที่ตอบโจทย์กับการทำงานเลยเพราะซื้อรถก็อยากจะได้เลยบางคนอยากได้รถเลยนะครับ Athlete น่าจะเป็นแนวทางการตกแต่งได้รวมไปถึง Athlete น่าจะเป็นแนวทางในการตอบโจทย์ในเรื่องใช้รถเลยเพราะว่า ใครที่ซื้อรถก็อยากจะใช้รถเลยอ่ะประมาณนั้น แล้วก็เป็นแนวทางได้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้รถ All New Triton ทุกๆ รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Single Cab Mega Cab Double Cab ในรุ่น 4 ประตูเตี้ย ในรุ่น Athlete ที่ผมพามารีวิววันนี้นะครับ inbox เข้ามาสอบถามได้ ผมรีวิวเอง ผมขายเองนะครับ QR code ที่ผมวางไว้ให้ตรงนี้ สามารถสแกนแล้วก็มาพูดคุยกับแอดมินได้นะครับว่าเอ้ยอยากจะได้แบบนี้มีราคาพิเศษมีออปชันพิเศษอะไรบ้าง ใครพร้อมจบนะครับ อยากจะจอง โอ้โห ไม่ไหวแล้ว อยากจะได้แคมเปญพิเศษโทรหาผมได้เลย 0916966556 นะครับ สามารถติดต่อได้ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ทุกช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Line แอด Line Official หรือ Fanpage หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ผมให้ไว้ด้านต้น ก็สามารถติดต่อสอบถามแล้วก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับ สามารถมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน บางท่านอาจจะอยากให้ทำคลิปประมาณนี้ หรือมีความคิดเห็นยังไง ใช้รถรุ่นนี้อยู่แล้วรู้สึกยังไง หรือใครที่เล็งหาอยู่ลองมาแชร์ประสบการณ์กันซิเราเปิดรับทุกความคิดเห็นครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารที่ดีนำข้อมูลดีๆมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่เป็นประจำคลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ